Y baila conmigo.
โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องล่อเซิงอีกเช่นเคยนะครับผม ได้ยินเสียงปะ วันนี้ก็เป็นอันวันว่างของเราแล้วก็เอาน้องแบ็คหันไปดู เราเอาน้องแบ็คมาถ่ายรูปสภาพก็ ไม่น่าดูปะ เราจะให้ดู insert ครับไป insert โอเคครับ ก็อยากรู้ว่าเป็นทุกคันไหมเพราะว่าดุมย่อนี่เนี่ยมาดูใกล้ๆเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่น่ะเวลาแบบขับไปขับแรงๆอ่ะมันจะชอบหลุดเงี้ยเป็นทุกคนไหมครับดุมย่อเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเพิ่งใส่เดือนก่อนเนาะ ก็มือใหม่ใส่ดูดิ เลอะหมดแล้วเนี่ยดูโช้ค ดูโลดูอะไรดินเต็มเลยครับ เลอะหมด ครับผมนี่ก็อยากรู้ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับว่าเป็นไรเนาะเพราะว่ามันชอบหลุดเนาะเวลาขับแรงๆ เราต้องหมุน หกเหลี่ยมกับบะมี่เลย ตายแล้ว เอาละเดี๋ยว จะขึ้นรูปตอนจบคลิปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องล่อเซิงนะครับจะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกนะครับผมนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับคลิปสั้นเด้อบ๊ายบาย